กลุ่มแรกมีนายนา จุฑาธิ จุฑามาศ มาลินีทรงเอาคนที่อยู่เราได้เรื่องอะไร พฤติกรรมเสี่ยงเกี่ยวกับ การรับประทานอาหารใช่ไหมลูก รับประทานยังไงทำให้สุขภาพ มีผลต่อสุขภาพเราอ่าเราก็คิดมาเลยนะ แล้วก็วิธีป้องกันนะครับลูก ตอนนี้เขียนเลยเขียนง่ายๆ ข้อหนึ่ง ไม่กินเผ็ดสองกินเป็นเวลาอะไรว่าไปอ่า
เอาคุณครูยังจะยุติธรรมอยู่เหรอ
อ้าวกลุ่มที่สอง <laughs> เอาแบบสั้นๆเดี๋ยวครูเสริมให้ไม่เป็นไรลูก อ่ามีใครอยู่ไหม
พิมพ์ชนกอยู่ค่ะ
เอออ่าเกี่ยวกับเรื่อง การใช้เทคโนโลยีใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยว เราก็นำเสนอนะครับ กลุ่มที่สามกันฤทัยขวัญกีฬา ชนลดาธนพร วัชราพรจักรินพานุวัฒน์ พร้อมไหมครับลูก กลุ่มที่สี่นี่เกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุการขับขี่อย่างปลอดภัยนะ และกลุ่มสุดท้าย จารุวิทย์กิติศักดิ์หนึ่งฤทัยหนึ่งฤทัยพร้อมที่จะนำเสนอแล้วว่างั้น เกี่ยวกับโรคติดต่อ
ครูค่ะ แชทมาบอกว่า
ครับ
พื้นที่บ่สะดวกให้ให้หนูนำเสนอพะนะ
เออเธอนำเสนอเลย
ผมบ่สะดวก
ตามตามที่เราคิดคิดได้ก็ได้เดี๋ยวครูเสริมนะครับ อ่ากลุ่มที่หนึ่ง
อ่านอ่านพร้อมกันได้ไหมครับ
ได้
เอาได้ครับ
เออได้ได้
พื้นที่
หนูพร้อมค่ะ
เอากลุ่มที่หนึ่งก่อนกลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหม
ยังไม่พร้อมค่ะ
เออเอาตอนนี้เธอก็ฟังไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วยว่าจะตอบอะไรนำเสนออะไรเอาหนึ่งหรือไทยเจอก่อนนะ โอเคไหมหนึ่งหรือไทย
ไม่ค่อยโอเคค่ะ
เอาเลย <laughs> เกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยง การติดโควิดอ่าลองลองนำเสนอดูเดี๋ยวครูเสริมให้ลูก
หนึ่ง ชอบขยี้ตา แคะจมูก สัมผัสใบหน้า
เออ
สอง กลับถึงบ้านแล้วไม่อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที
อ่า
สาม ไม่ล้างมือหลังสัมผัสสิ่งของต่างต่าง
อ่า
สี่ ไม่พกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ ห้า
อ่า
อยู่ใกล้กันไม่เว้นระยะห่าง อย่างน้อย
อ่า
หนึ่งถึงสอง เมตร
ครับ
หก สัมผัสใกล้ชิดกับคนรักและคนในครอบครัว
อ่า
เจ็ด ป่วยแล้วไม่กักตัวเองอยู่ในบ้าน แปด ใช้ของส่วนตัวร่วมกัน ทานอาหารจานเดียวกัน
ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่
ไม่ เออไม่ครบห้าหมู่อ่า เห็นไหมอาทิตย์ก่อนมันมีคลิปคลิปหนึ่งแพร่ออกมา หมอผ่าลำไส้ดึงพยาธิเป็นโน้ตเป็นร้อยอย่างเงี้ย นะ
คุณครูคะ หนูรู้สึกว่ากลุ่มหนูมันไม่ยุติธรรม
เออ <laughs> เพราะอะไร
เพราะทำไมมันมีแค่สองคน
<laughs> เอาคะแนนสองคนนะ <laughs> จุฑามาศกับนายนานะ อ่า อย่างเช่นกิน เผ็ดกินรสจัดนี่มีผลอะไรต่อร่างกายลูก
กระเพาะค่ะ
เออโรคกระเพาะอ่า อ่ะ เรารู้แล้วการกินที่ไม่ถูกวิธีเป็นยังไงเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเราจะป้องกัน ยังไงลูก มีวิธีป้องกัน
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ กินเนื้อสัตว์ที่สุก ไม่ดิบ
อืม อ่า กินตรงเวลาด้วยไหม
กินให้ตรงเวลา
เออนะเออ
น้ำผึ้ง ต้องล้างก่อนทาน
เออใช้ช้อนกลางไหมอ่าอะไรพวกนี้อ่า นะ อ่าโอเคลูกอ่า ช่วยกันคิดแค่สองคนนี้ก็ได้แล้ว นะนี่คือพฤติกรรมเสี่ยงทางด้านการรับประทานอาหารที่เรามองเห็นเราก็ฝึกเอานะครับ ให้ เป็นลักษณะนิสัยในการกินเราเรียกว่านิสัยในการกินกินตรงเวลากินให้ครบ อ่า ล้างทำความสะอาดทุกครั้ง อ่าทำอาหารให้สุกอ่าอย่างเงี้ยนะครับ อ่าไปแล้วสองกลุ่มอ่าเหลืออีกสามกลุ่ม อ่ากลุ่มที่สองว่าไง เกี่ยวกับเทคโนโลยี ธนิตาทานหรือไทยมาแล้วเมื่อกี้ อ่าตอบด้วยครับกลุ่มสองสิริสิริประภาพิมพ์ชนก
ค่ะ
ครับอ่าอ่า ลองนำเสนอสั้นๆก็ได้การใช้เทคโนโลยี แล้วมันมีผลต่อสุขภาพอ่า
หนูคิดก่อนเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่าคิดด้วยกัน <laughs> คิดช่วยกันก็ได้ อ่า อ่าอย่างเราใช้โทรศัพท์ มันมีผลเสียต่อร่างกายยังไงสุขภาพเรายังไงลูก
สายตา
ค่ะมันบักหลาย
เออไล่มานะหนึ่งไล่ใช้ไทยช่วยด้วย ช่วยคิดเพื่อนกับเพื่อน
ค่ะสมอง
สายตาค่ะ
อ่าสายตา อะไรอีก
นิ้วมือ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
เออเล่นมากพักผ่อนไม่เพียงพออ่าตอนนี้เราใส่ใส่หูฟังไหม
ใส่ค่ะ
ไม่
เออมีผลต่ออะไรเรา
หูค่ะ
เออหูอ่าอ่ามีอะไรอีกไหมอ่าลองคิดมาพิมพ์ชนก
ค่ะ
<laughs> คิดออกหรือยัง
ยังเลยครูค่ะ
อ่าครูครูถามถ้าไปเล่นเกมนานๆมันมีผลเสียต่อสุขภาพยังไงลูก
สายตาค่ะ
หนึ่งสายตาเวลาไปเล่นเกมเราจะอยู่กับที่เรานั่งเล่นใช่ไหมใช้เวลานานๆไหม
ค่ะ นานค่ะ
เออมันเสียส่วนไหนบ้างเอออ่าเราเราไม่ได้เคลื่อนที่ของร่างกายก็ทำให้เกิดอะไรอ่าเดี๋ยวก็มีปัญหาเกี่ยวกับอ่าสันหลังกระดูกอะไรต่างๆพวกนี้กล้ามเนื้อนะครับแล้วอันสุดท้ายครูเสริมให้ก็คืออ่าเทคโนโลยีพวกนี้มันทำด้วยอ่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะมันจะมีคลื่นที่มีผลต่อร่างกายคลื่นแม่เหล็กคลื่นอะไรพวกนี้นะครับมันจะส่งผลต่อสมองพวกเรานะถ้าอยู่กับมันนานๆนะนอกจากสายตานอกจากหูนอกจากอะไรแล้วก็ยังเกี่ยวกับประสาทด้วยยิ่งเล่นเกมต้องใช้อารมณ์ในการเล่นไหมลุ้นเออลุ้นจะชนะไม่ชนะ